ถึงแล้วนะทุกคน เราจะมาห้างนี้กันนะคะ อันนี้คือห้างนะ ดูผ่านๆเหมือนตึกธรรมดาห้างบ้านนี้มันจะไม่ค่อยสวยเหมือนบ้านเราหรอก มันจะไม่ค่อยอลังการเหมือนบ้านเรา ก็เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าน้ำปลาฉันอยู่ไหนนะคะ บันไดเลื่อน ขึ้นได้ปะนี่ แม่นปะนี่ เอ้ย อันนี้เรียกว่าห้าง South Brand นะคะ ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เขาเขียนไว้อย่างนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันนะคะ นี่ค่ะทางเข้า South Brand Wel Welcome of South Brand โอเค เข้ามาข้างในแล้ว แต่ต้องไปตามหาร้าน ที่ขายน้ำปลาค่ะ เอ๊ะ ไม่ต้องตามหายากเลย แสดงว่าฉันจำได้ สูแมนบ่ล่ะเขาอ่านว่าหยัง ว่าออกเสียงบ่ถูกเด้ ไป ขึ้นไปข้างบนกัน ไปหาน้ำปลาค่ะ ร้านนี้จะเป็นร้านจีนนะคะ เป็นธุรกิจของชาวจีนที่เขามาทำธุรกิจที่นี่ มันมีหลายสาขามากในในนี่นะ แต่ว่าที่อื่นไม่รู้มีหรือเปล่า เอาอันนี้พอมั้ง ทุกคน อันนี้น่าจะเป็นโซนของปลากระป๋อง อันนี้ไม่เคยลองกินแล้ว เอาไปทำน้ำพริกปลากระป๋องอร่อยดี แต่แบบกระป๋องยังไม่เคยลองกิน โอ้โห แพงอยู่นะ ตั้งสามสิบห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบนะมั้ง เพราะว่ายูโรนึงมันสามหก สามเจ็ด โอ้ย ปัญหาเลยนะ คือการหาของไม่เจอเนี่ย มีน้ำปลา มีเต้าเจี้ยว แล้วก็มีซีอิ๊วหวาน ทุกคน ดูสิ มี เอ็ม ร้อยห้าสิบด้วย เลิศเนาะ ฉันก็หาแต่อย่างอื่นเจอแหละ แต่สิ่งที่เขาให้มาซื้อน่ะจะเจอไหมเนี่ย คนดูนี่นะ ทุกคนเราว่าเราเจอแล้วแหละ มุมนี้เลย นี่ไงน้ำปลา ทุกคนเห็นไหม เห็นน้ำปลาบอ นี่ไงน้ำปลา น้ำปลานะทุกคน นี่ค่ะทุกคนเราเจอน้ำปลาแล้ว อันนี้น้ำปลาตาอะไรนี่ ซุลี่ แต่ว่าที่เราจะซื้อนะ เราจะซื้อ ทิพรสนะคะ ขวดหนึ่ง หยิบใส่ตะกร้า แล้วก็เราจะเอานี้ไปลองกินดู เพราะว่ามันถูกกว่าทิพรส อันนี้มันสองบาทเจ็ดสิบเก้าเซนต์ ส่วนทิพรสมัน สามบาทสิบห้าเซนต์นะคะ ขอโทษนะคะ สามยูโรค่ะ แต่เราชอบใช้บาท มันเรียกง่ายดี แล้วก็สิ่งที่เราตามหาอีก อุ๊ย สะดุด ตาจังเลย ปลาร้าค่ะทุกคน ปลาร้าตาแม่บุญล้ำนะคะ แม่บุญล้ำแบรนด์ เป็นขวดแบบนี้นะคะ เห็นไหม เนี่ย แต่ขวดละ สี่บาทเจ็ดสิบเก้าเซนต์นะคะ ก็สี่ยูโรคูณเจ็ดสิบเก้า เออ สี่ยูโรเจ็ดสิบเก้าเซนต์เอาไปคูณสามสิบหก สามสิบเจ็ดตอนนี้ค่ะ ว่าเท่าไหร่ แต่บ้านเรายี่สิบห้าบาทถึงสามสิบห้าบาท เดี๋ยวนะ แล้วก็ เอ่อ เราจะหยิบอะไรอีกนะ แป๊บหนึ่ง อ๋อ ซีอิ๊วหวานนะคะ นี่เลยจ้ะ ซีอิ๊วหวาน ซีอิ๊วหวานแพงมาก ตาเด็กสมบูรณ์นะคะทุกคน ซีอิ๊วหวาน สี่ยูโรสี่สิบเก้าเซนต์นะคะ แพงมากเวอร์ แต่ก็ต้องซื้อนะคะ เพราะต้องใช้ แต่ก็ แล้วก็ เอ่อ อะไรนะ เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยว พอดีเราจะเอาไปทำ น้ำจิ้มข้าวมันไก่นะคะ ทุกคน เอ้ย น้ำ เต้าเจี้ยว เอ้ย ทำไมมันคนละสีวะ อันนี้สีเข้มกว่า เต้าเจี้ยวก็ สามยูโรสี่สิบเก้าเซนต์นะคะ ตาเด็กสมบูรณ์เหมือนกัน โอ๊ย อันนี้มันมันจะเสีย เอาสีนี้ไหมอะ เอาสีนี้เนาะ โอเค เรียบร้อย ใส่ตะกร้า นี่ค่ะ เราได้แล้วของที่เราตามหา ก็จะมี ซอสหอยนางรมต่างๆ ก็จะมีพวก ซอสอื่นๆ ปลาลงปลาร้า น้ำปรุงน้ำปลา อะไรเยอะแยะไปหมดเลย นี่ค่ะ มุมนี้จะเป็นข้าวสาร ข้าวสารอาหารแห้ง เดี๋ยวฉันจะไปดูมาม่าก่อน มุมนี้จะเป็นมุมเส้นค่ะ สำหรับเด็กเส้น ใครที่ชอบกินเส้นก็ร้านนี้เยอะมาก แต่ว่าฉันจะมาหามาม่า อ๋อ อันนี้จะเป็นเส้นหมี่ ไวไว แล้วก็มีของแบรนด์อื่นด้วยนะคะ พี่ มาม่ามาพี่ มาม่าบ้านนี้มันเหมือนรสจะมันรสจะไม่ค่อยจัดเท่าบ้านเราเท่าไหร่ ดู เอาอันไหนดี อันนี้เป็นเส้นขนมจีน เอาไปต้มนะคะ เวลาอยากกินขนมจีนก็เอาไปต้มเอา ของเยอะอยู่เหมือนกันนะ อันนี้พวกเห็ดหอมต่างๆ เนี่ย คนที่อยู่ไกลตลาดนะ ที่ไม่มีตลาดนัดเหมือนที่เราไปซื้ออะ ก็จะได้กินกุ้งแบบนี้แหละ ใส่ถุง ฉันเรียกกุ้งปลอมเด้อ เพราะมันดูเหมือนกุ้งปลอมมาก โอ้ยเธอ ขนมจีบ ซาลาเปา ที่อย่างอีกอะ อันนี้อะไรอะ กลมๆ ขาวๆ โอ้ยฉันทำกินเองเถอะ พวกเธอดูสตอสิ เขียว ไม่รู้จะเขียวยังไงแล้ว อันนี้อะไรอะ ใบใบ ใบยะนางเหรอ ใบอะไรก็ไม่รู้ มีใบตองด้วยนะคะทุกคน แล้วก็อันนี้อะไรเอ่ย ใบเตย เออจริงนะ ใบเตยน่าซื้อเป็นทำขนมมากเลย พวกเธอดูนี่ นัวกับผงชูรสก็เรานี่แหละ อายิโนโมโตะนะคะ ตั้งแต่ซื้อมาจากไทยที่บ้านยังไม่กินเลย มีรสดีด้วยนะ กะทิกล่องจ้า อร่อยดี มุมเดิมนี่หว่าปลากระป๋อง จ่ายตังค์ดีกว่า จ่ายตังค์แล้วนะคะทุกคน ดูคิวยาว มาก มันสวยเพีย จ่ายตังค์แล้วก็หอบใส่กระเป๋า เตรียมตัวกลับบ้าน หรือจะไปเที่ยวต่อ แค่มาตามหาน้ำปลาเอง ได้ของครบแล้วก็จะกลับบ้านนะคะ เดี๋ยวจะไปแวะซุปเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านต่อ ไม่จบแค่นี้หรอก เวลาฉันจ่ายตังค์อะไรเนี่ย อันนี้คือน้าฝากซื้อนะ แต่ของตัวเองยังไม่ได้อะไรสักอย่างเลย ไปค่ะ ไปต่อ เอา ทุกคน สรุปว่าเราไม่ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตแล้วนะ เราดูเวลาแล้วมันไม่ได้ เพราะว่า เราต้องรีบกลับมาทำธุระต่อ เราก็เลยเดินกลับบ้านเลย สรุปก็ได้แค่น้ำปลา ไปตามหาน้ำปลาจริงจัง อะไรอย่างนี้ โอเค บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวถ้ามีอิหยังจั่งสิมาให้เบิ่งใหม่ เฮ็ดให้เบิ่งใหม่ ฉันก็ว่าง เวลาฉันว่างฉันก็จะเฮ็ดแบบนี้แหละ ไปละเด้อ ทุกคน